เซนโปโร ให้คุณค่าให้ชีวิต
วิญญาณห่วงผัว อดีตเมื่อ 20 ปีก่อน ไม่ว่าบ้านไม้เก่าคร่ำตกยุคพ้นสมัยสักเท่าใด ถ้าปลูกอยู่ในเขตเมืองหลวง การแบ่งห้องให้เช่าเป็นไปได้เสมอ แต่ค่าเช่าต้องถูกกว่าคอนโด ด้วยผู้เช่าส่วนใหญ่ รายได้ไม่พอยาไส้ แค่อยากได้ที่ซุกหัวนอน คุ้มแดดคุ้มฝนเท่านั้นเอง บ้านไม้สองชั้นในซอยแห่งหนึ่ง ย่านถนนจรัญสนิทวงศ์แบ่งห้องให้เช่า โดยมีกฎดังนี้ ชั้นบนตอนกลางวันร้อนตับแตก เพราะหลังคามุงสังกะสี ให้สองผัวเมียเช่าทั้งชั้น คิดค่าเช่าเดือนละ 1,000 บาทถ้วน ชั้นล่างมีชั้นบนช่วยกรองความร้อน บรรยากาศเย็นสบายหน่อย และมีอยู่3ห้อง ให้หนุ่มโสดเช่าอยู่คนละห้อง คิดค่าเช่าห้องละ600 บาท กฎนี้ทุกฝ่ายพอใจ อยู่แล้วอยู่เลยไม่ย้ายไปไหน แต่ละคนในบ้านหลังนี้มีส่วนเกี่ยวเนื่องกับเรื่องแปลกๆที่เกิดขึ้น ชั้นบนที่มีสองผัวเมียเช่าอยู่ ผัวเป็นหนุ่มใหญ่วัยฉกรรจ์อายุ30เศษ ประกอบอาชีพไม่เป็นโลเป็นพาย เมียยังสาวพริ้งและสวยมาก หุ่นดีผิวขาวเนียนนวล ผัวคือนายผิน เมียชื่อนางแมว เคยเป็นสาวโรงงาน แล้วลาออกตอนมีผัว ชั้นล่างห้องแรก ผู้เช่าเป็นสัปเหร่อวัยดึก แต่ไม่ถึงขั้นดึกสงัด ชื่อเท่ง ทำหน้าที่ดูแลเกี่ยวกับศพทุกอย่างของวัดท้ายซอย มีรายได้จากทางวัดและทิปจากเจ้าภาพงานศพมากพอสมควร บ้านแกอยู่ไกลถึงย่านปากเกร็ด จึงเช่าห้องอยู่ให้ใกล้ที่ทำกิน สัปเหร่อเท่งเป็นสัปเหร่อสมัยใหม่ ไม่มีวิชาอาคมอะไร ห้องติดกับสัปเหร่อเป็นหนุ่มฉกรรจ์วัยเดียวกับในผิน ชื่อในหมึกเป็นเพื่อนร่วมอาชีพที่ว่าไม่เป็นโลเป็นพาย เช่นเดียวกับในผิน ห้องเช่าที่เหลือเป็นของข้าพเจ้า ซึ่งอยู่ที่นี่ก่อนใครเพื่อน รู้จักสนิทกันดีกับทุกห้อง ประกอบอาชีพไม่เป็นโลเป็นพาย เหมือนในหมึกในผิน ข้าพเจ้านั่นเองเป็นคนชวนเขาทั้งสองให้ย้ายตัวเองมาอยู่ที่นี่ ดังเป็นที่รู้กันว่าค่าเช่าถูกดี เหมาะกับคนอาชีพอย่างเรา ขยันขยันหน่อยก็สู้กับค่าเช่าได้สบายมาก ความเป็นอยู่ของแต่ละคนในบ้านแบ่งห้องให้เช่า ราบรื่นเป็นกันเอง ตกเย็นก็ชวนกันซื้อเหล้าโรง 28 ดีกรี ดื่มย้อมใจให้คึกครื้นลืมความกระเป๋าแห้ง ความสุขจะแผ่ซ่านไปทั่ววงเล่า ถ้าได้แอบชื่นชมความงามของเมียในผินพอเป็นอาหารตา คนมีเมียสวยอาจลำบากใจนิดหน่อย เมื่อเมียตกเป็นเป้าสายตาเพื่อนๆ เผอิญเป็นความลำบากอันน่าขยิม เลยซดเหล้าได้ถึงไหนถึงกัน วันหนึ่งในผินนึกขลัง ไปหย่อนใจในวงไพ่บ้านเพื่อน เกิดติดใจที่ได้ลาภเป็นเงินสดก้อนเล็กๆแบบง่ายๆแต่น่าอัศจรรย์ที่แวะไปเล่นไพ่ครั้งถัดไปจะเสียย่อยยับทุกที เงินเก็บเงินออมร่อยหรอทำท่าจะไม่พอจ่ายค่าเช่า ร้อนถึงแมวคนสวยต้องแจ้นไปช่วยพ่อแม่เก็บผลไม้ที่สวนเมืองจันทร์ บอกในผินว่าจะไปราวๆ2 อาทิตย์เพราะต้องนำผลิตผลไปขาย ให้ได้เงินสดเข้าพกเข้าหอเสียก่อน ในผินยังอุ่นใจที่มีเพื่อนๆหลายคนอยู่ร่วมชายคาเดียวกัน คลุกคลักหูตาเหลือกยังไงก็เชื่อว่าพอจะหยิบยืมเงินเป็นค่าเช่าได้ ทว่าตั้งตารอเมียกว่าครึ่งเดือนแล้ว ในผินยังไม่เห็นแม้แต่เงาของแมวพศนั้นมือถือยังมีราคาแพงมาก จะโทรเลขตามตัวก็ไม่รู้ที่อยู่ของเมีย ซึ่งอยู่กินก่อนแต่ง ไอ้ครั้นจะสุมหัวกับวงเหล้าแก้กลุ้มก็เกรงใจเพื่อน ด้วยไม่มีเงินจะแชร์ค่าเหล้า ตกค่ำจึงเอาแต่ซุ่มเงียบอยู่ที่ชั้นบนของบ้านเช่า ทอดสายตาไปนอกหน้าต่างอย่างไร้จุดหมาย เย็นวันหนึ่งข้าพเจ้าสัปเหร่อเท่งและในหมึก ดื่มฉลองโชคลาภที่เจ้าภาพงานศพที่ให้สัปเหร่ออย่างงาม สุราแปลว่าเหล้า กินแล้วเมาเดินโซเซ คำพังเพยโบราณท่านว่าไว้อย่างนี้ คนเมาที่มีเงินตุงกระเป๋า ส่วนใหญ่จะเดินโซเซไปดริ้งต่อที่อื่น เช่นที่สัปเหร่อเท่งชวนในหมึกไปสำราญที่ร้านคาราโอเกะ ประเภทมีน้องหนูหิ้วได้ สวยน้อยค่าหิ้วถูก สวยมากขึ้นอีกนิดค่าตัวก็แพงขึ้นอีกหน่อย ใครไม่มีเงินหิ้วหญิงเชิญนั่งดื่มเศษเหล้าที่เหลือได้ตามใจชอบ เงินในกระเป๋าข้าพเจ้ากำลังยอบแยบ นั่งดื่มโดดเดี่ยวคนเดียวไม่นานก็งานกร่อย แข็งใจเก็บถ้วยจานชามไปล้างจนแล้วเสร็จก็เข้าห้องนอน จำได้อย่างเลือนลางว่าเคลิ้มหลับไปตอน4 ทุ่มเศษ มาสะดุ้งตื่นเพราะปวดฉี่ตอน2 ยาม กลับจากห้องส้วมแล้วกลายเป็นว่านอนไม่หลับ เนื่องจากห้องข้าพเจ้าอยู่ตรงกับเตียงนอนของนายผิน ซึ่งตั้งอยู่บนชั้นบน มันเงียบสนิทกว่าครึ่งเดือนตั้งแต่เมียในผินกลับบ้านที่เมืองจันทร์ ดึกสงัดคืนนี้แมวเมียในผินกลับมาถึงบ้านเช่าตั้งแต่เมื่อไหร่ก็ไม่รู้ แต่ที่แน่ๆตอนนี้กำลังอยู่บนเตียงกับผัว ในผินอดอยากปากแห้งมานานเต็มทน ถือโอกาสตกเบิกกับเมียชนิดทบต้นทบดอก แสดงความพิศวาสกันอย่างถึงพริกถึงขิง ขาเตียงเก่าคร่ำคล้ายดังเรือน้อยต้องมรสุมยักษ์กลางมหาสมุทร มีเสียงลั่นเอียดอาร์ตถี่ยิบตลอดเวลา เสียงประหลาดเหล่านี้ทำเอาข้าพเจ้านอนลืมตาค้างตัวแข็งทื่อแอบอิจฉาคนมีเมียสวย เสียงอันดุดันเผ็ดร้อนหยุดเงียบเป็นระยะระยะ ไม่นานเกินรอมันก็ดังขึ้นใหม่อีกครั้งและอีกครั้ง รวมทั้งสิ้น5 ครั้ง5 คราว คนนอนเงี่ยหูฟังอย่างข้าพเจ้า วิดวิดจะหัวใจวายตายเสียให้ได้ ด้วยเสียงทำนองนี้ สามารถต่อเติมจินตนาการให้แก่ผู้รับฟังได้สารพัด เรื่องผิดสังเกตมีอยู่นิดหน่อย ตรงที่ได้ยินเสียงหายใจหอบๆเหมือนวัวเหนื่อย ดังจากในผินคนเดียว ไม่ยักมีเสียงหายใจหอบกระเส่าจากแมวคนสวยแว่วมาเข้าหู ปกติเท่าที่ผ่านๆมาเวลาแสดงความถึงใจ แมวส่งเสียงสูดปากดังเอาการอยู่ ได้ยินทีไรข้าพเจ้าขนลุกซ่า โดยไม่ต้องเห็นฉาก love scene สรุปย่อๆพอเป็นสังเขป เสียงประหลาดเกิดขึ้นและสิ้นสุดลงตอนรุ่งสางฟ้าใกล้สว่าง อันเป็นช่วงเวลาที่สัปเหร่อเท่งกับในมือกลับเข้าบ้านพอดี ต่างฝ่ายต่างอิดโรยรีบกลับเข้าห้องห้องใครห้องมัน สถานการณ์ของสัปเหร่อตื่นสายหน่อยก็ยังไหว ส่วนในหมึกต้องแหกขี้ตาตื่นไปทำงานที่ว่าไม่เป็นโลเป็นพาย ห้ามเข้างานสายเกินกำหนดไม่งั้นอาจถูกตัดเบี้ยขยันเป็นอย่างน้อย และถูกตัดเงินเดือนเป็นอย่างมาก ข้าพเจ้ากับนายผินก็สถานการณ์ดีกว่านายหมึก ด้วยที่ทำงานอยู่ริมถนนจรัญสนิทวงศ์ ฝั่งตรงข้ามกับซอยบ้านเช่านายผินไปทำงานพร้อมข้าพเจ้าเสมอ ระหว่างทางมีอะไรจะได้หารือกัน แต่ปรากฏว่าวันนี้ นายผินลงมาจากชั้นบนล่าช้ามาก ข้าพเจ้าถือความสนิทจึงขึ้นไปตาม ขณะที่ก้าวขึ้นบันไดแว่วเสียงนายผินหัวร่อต่อกระซิก แสดงว่ากำลังหยอกเย้ากับเมียสาวอย่างเป็นสุข จำต้องกระแอมเป็นการส่งซิกให้เขารู้ว่า กูขึ้นมาตามแล้วแต่งตัวเสร็จหรือยังไอ้หอกหัก ที่ชั้นบนประตูห้องนอนปิดไว้แง้มๆ ทำนองว่าถ้ามีใครขึ้นมาตาม จงรู้ไว้เถอะไม่มีฉากอุจจาตาทุกอย่างเรียบร้อย อยากเปิดประตูเข้าห้องมาก็เชิญได้ ข้าพเจ้าตัดสินใจผลักบานประตูถ่างอ้า เป็นสัญญาณว่ากูจะเข้าไปแล้วนะ เมื่อผลักประตูเท้าก้าวตามเป็นอัตโนมัติ แต่ทุกอย่างที่เห็นภายในห้องนอน สร้างความอัศจรรย์ใจให้แก่ข้าพเจ้าอย่างร้าย ในผินแต่งองค์ทรงเครื่องแล้วเสร็จกำลังยืนสำรวจความเรียบร้อยอยู่หน้ากระจกตู้เสื้อผ้า สายตามองผ่านกระจกไปยังเตียงนอนด้านหลังซึ่งว่างเปล่า ไม่มีใครนอนบิดขี้เกียจอยู่อย่างน่ารัก แต่ในผินมองพลางทำยิ้มพยักพเยิดพูดจาหยอกเย้ากระเซ้าแย่ ราวกับมีแมวคนสวยอยู่บนเตียงนอน
ไอ้ผิน ถ้าจะไปซะแล้ว เออแน่ เสือกพูดเองเออเองคนเดียวอยู่ได้ สงสัยคิดถึงเมียสุดขีด จนป้อมเป๋อเป๋อสติไม่อยู่กับร่องกับรอยเฮ้อ
เมื่อผนวกกับซุ้มเสียงประหลาดที่ดังระงมตอนกลางดึก จนนึกว่าในผินเล่นบทเลิฟซีนกับเมียอย่างเผ็ดร้อน ทำเอาข้าพเจ้าหวั่นใจกับสติสตังของเขา ไม่กล้าร้องทักอากับกริยาอันน่าฉงนนั้น ตกเย็นในผินดิ่งกลับบ้านเช่า ซื้อไส้กรอกอีสานที่เมียโปรดไปฝากเมียถุงเบ้อเริ่ม ส่วนข้าพเจ้า หลบแวบไปพบสัปเหร่อเท่งที่วัดท้ายซอย ถึงแกจะไม่มีวิชาอาคมแต่ผ่านร้อนผ่านหนาวมามาก ซ้ำยังสนิทกัน พอจะปรึกษาหารือด้วยได้ แกสงบใจนั่งนิ่งฟังเรื่องประหลาดของข้าพเจ้าตั้งแต่ต้นจนจบ ก่อนจะขมวดคิ้วย่นอย่างแปลกใจ
พูดคนเดียวยังพอว่า แต่ถ้าขยับเอวเพเยอะเพเยอะทั้งคืนออกจะพิลึกพิลั่นเอาการอยู่นะ
พี่เท่งเป็นคนที่มันเกรงใจ ต้องพี่เท่งเท่านั้นถึงจะคุยกับมันรู้เรื่องนะ
ได้กลับถึงบ้านเย็นนี้ข้าจะหาวิธีหลอกล่อถามมันเอง เอ็งไม่ต้องห่วง
ค่ำวันนั้นสัปเหร่อเท่งทำธุระทางวัดแล้วเสร็จตอนทุ่มเศษ หิ้วเหล้าหลายขวดกลับมาตั้งวงดื่มร่วมกัน เหล้าที่แกซื้อ ทุกคนไม่ต้องลงขันแชร์ค่าใช้จ่าย แกจึงเป็นที่เกรงใจของทุกคนในบ้าน หลังจากซดเรียกเลือดลมให้ฉีดพร่านคนละแก้วสองแก้ว แกเอ่ยถามตามที่ตกลงกันไว้
ผิน เห็นใครเขาว่าเมียเองกลับจากเมืองจันทร์แล้วทำไมไม่ชวนลงมาร่วมวงด้วยกันล่ะ แมวมันชอบกินตับไก่เสียบไม้ปิ้งย่าง ข้าอุตส่าห์ซื้อติดมือมาตั้ง10 กว่าไม้เอามาฝากมันนะ
เมียผมเขาติดละครหลังข่าวนะ ขอบคุณมากครับพี่ ผมจะขึ้นไปตามแมวเดี๋ยวนี้
เขากวีขวาดลุกผละจากวงเล่าขึ้นบันไดไปยังห้องนอนชั้นบน คล้อยหลังในผิน สัปเหร่อเท่งขยิบตาส่งซิกให้ข้าพเจ้ากับในหมึกย่องตามไปดูที่หัวบันได ภาพที่เห็น ห้องนอนเปิดประตูถ่างอ้า ภายในห้องปิดไฟมืดมิด มีแต่แสงสว่างสาดออกมาจากจอภาพทีวี ทำให้เห็นชัดเจนพอสมควรว่า ในผินกำลังพูดจาเซ้าซี้อยู่กับใครคนหนึ่ง ซึ่งเชื่อว่านั่งอยู่ตรงปลายตีนเตียงเพื่อดูละครหลังข่าว แต่ว่าจริงๆแล้วไม่มีใครอยู่ในห้องสักคนเดียวนอกจากในผิน ข้าพเจ้าสะกิดแขนชวนในหมึกย้อนกลับไปยังวงเล่า กระซิบให้สัปเหร่อรู้เหมือนที่ข้าพเจ้ากับในหมึกรู้เห็นมาสดๆร้อนๆสัปเหร่อเท่งซดเหล้าโรงอึกใหญ่ ก่อนจะกระซิบตอบเป็นเสียงแผ่วเบา
เท่าที่ข้าพิจารณาดู ไอ้ผิน สติยังใช้ได้พูดจารู้เรื่อง เผอิญสิ่งที่เห็นมันเห็นของมันคนเดียว คนอื่นมองเห็นไปด้วยไม่ได้ ข้าอาจไม่มีวิชาอาคมขลังเหมือนสัปเหร่อรุ่นพ่อรุ่นปู่ แต่ก็คลุกคลีกับศพและความตายมามากต่อมาก ชี้ขาดได้ว่าไอ้ผินคุยอยู่กับผีแน่ อันว่าผีตนนี้ สมัยเป็นมนุษย์คือใครยากจะระบุ พูดสั้นๆข้าไม่อยากเดาทรงเดชว่าเป็นผีนางแมวเมียคนสวยของมันน่ะ
คำพูดสันนิษฐานของสัปเหร่อเท่ง ทำเอาข้าพเจ้ากับในหมึก เสียววาบไปทั่วไขสันหลัง เพราะมันหมายถึงพวกเรากำลังอยู่ใต้ชายคาเรือนเดียวกันกับผี ต่อให้ผีไม่หลอกไม่หลอน ก็มีพิษภัยต่อประสาทความรู้สึกจนบอกไม่ถูก มนุษย์หน้าไหนล่ะจะกล้าอยู่ร่วมบ้านกับผี ขณะที่ข้าพเจ้ากับนายหมึกขนลุกซู่ไปทั้งเนื้อทั้งตัว นายผินลงบันไดกลับมาที่วงเล่า กล่าวกับสัปเหร่อเท่งอย่างเกรงอกเกรงใจเป็นล้นพ้น
แมวเขาขอดูละครหลังข่าวก่อน เรื่องกำลังสนุกตื่นเต้น ไม่ดูจะเสียใจแย่
คำอธิบายของเขา ยิ่งทำให้เราสามคนหนาวเยือก ข้อสันนิษฐานของสัปเหร่อ กลายเป็นความจริงขึ้นมาแล้ว ต่างคนต่างแข็งใจซดเหล้าจนเกลี้ยงขวด ก่อนจะเปิดโอกาสให้เขา กลับขึ้นไปอ้อนเมียผีได้ตามสบาย หลังจากนั้นก็ชวนกันย่องออกจากบ้านเช่า ซื้อยากันยุงไปนอนที่ศาลาวัดท้ายซอย สัปเหร่อเป็นคนสนิทของสมภารเจ้าอาวาส มีกุญแจไขประตูวัดเข้านอกออกในได้ตามสะดวก ที่ไม่ชวนในผินมานอนด้วย เพราะเกรงจะทำให้ผีขัดเคือง แค่คิดว่าชวนผัวของผีให้เพ่นออกจากบ้าน แล้วผีตามมาอาละวาด เราทั้งสามก็ขนหัวลุกไปตามๆกัน
งานนี้ถือเป็นงานช้างว่ะถ้าไม่รบกวนพระสงฆ์องค์เจ้าเห็นที่จะไม่ได้แน่
สัปเหร่อนั่งพิงเสาศาลาเปรยขึ้นให้ทุกคนพอมองเห็นทางสว่าง แต่พระท่านจะช่วยเราได้หรือเปล่าก็ไม่รู้ สมภารท่านเป็นพระนักปฏิบัติไม่ใช่พระนักคาถาปราบภูตผี
จะไม่เป็นการรบกวนพระหรือครับพี่เท่ง
อย่าวิตก คนไทยมีพระเป็นสรณะที่พึ่ง งานนี้ไม่พึ่งพระจะให้ไปพึ่งหมอผีหรือไงกันวะไอ้นี่
โอ้เรื่องจะไปกันใหญ่แล้ว หมอผีสมัยนี้เชิญตัวได้ง่ายๆซะเมื่อไหร่ล่ะ
นั่งปรับทุกข์กันครึ่งค่อนคืน ความเมาบวกกับความอ่อนเพลียและเหี่ยใจ ช่วยให้เราทั้งสามทิ้งตัวลงนอนหลับสนิทจนได้ ตี 5:30ประตูทางเข้าวัดถูกเปิดให้พระสงฆ์องค์เณรออกบิณฑบาตโปรดสัตว์โลก รอจนท่านทั้งหลายขบฉันแล้วเสร็จ สัปเหร่อเท่งเป็นคนของทางวัด นำข้าพเจ้ากับนายหมึกไปกราบนมัสการสมภารเจ้าอาวาสถึงบนกุฏิ เพื่อกราบเรียนเรื่องประหลาดทุกอย่างให้ท่านทราบ เมื่อทราบแล้วท่านขอเวลากำหนดจิตทำสมาธิ ตรวจดูความเป็นมาเป็นไปด้วยทางใน ครั้นเมื่อรู้เห็นทุกอย่างว่ามีที่มาเช่นไร ก็อนุโลมบอกพวกเราฉันเมตตาจิตว่า โยมผู้หญิงที่ชื่อแมว มีกรรมใหญ่มาตัดรอน ทำให้อายุสั้นพลันตาย ก่อนถึงเวลาสิ้นอายุไข อันที่จริงบิดาของโยมแมว พยายามส่งข่าวให้นายผินสามีที่ยังไม่ได้ไปสู่ขอเพื่อแต่งงานกันได้รู้ข่าวร้าย อ้ออย่างนั้นหรือขอรับ เผอิญโยมพ่อติดธุระสำคัญเรื่องงานศพ กับเรื่องทางตำรวจ ประจวบกับโยมพ่อรู้จักแต่เพียงชื่อนามสกุล ของว่าที่ลูกเขย และบริษัทที่เขาทำงานตั้งอยู่ที่ไหนเท่านั้น ส่วนตำบลที่อยู่ของบ้านเช่าโยมพ่อยังไม่รู้ แต่ในเร็ววันนี้เขาจะส่งจดหมายบอกข่าวร้ายไปถึงบริษัทที่โยมผินทำงานอยู่ แล้วเมื่อนั้นความจริงทั้งหมดก็จะเผยตัวออกมาเอง ส่วนโยมทั้งสามไม่ต้องหวาดกลัวจนเกินควร ผู้ตายเคยเคารพนับถือพวกโยมเช่นไร ตายไปแล้วก็ยังรู้สึกเหมือนเดิม เท่าที่ไม่ยอมปรากฏร่างให้เห็น เพราะรู้ว่ากลัวเห็นแล้วอาจคิดไปเองว่ามีผีเฮี้ยนมาอาละวาดหลอกหลอนจะตกใจจนผมร่วงหัวโกรนไปอย่างน่าสังเวชนะ สมภารผู้ชราเมตตาบอกกล่าวให้รู้อย่างละเอียดพอสมควร แต่ไม่ระบุว่าตายด้วยเหตุใดใครเป็นมือสังหาร ด้วยไม่ใช่กิจของสงฆ์ ในเวลาต่อมา สิ่งที่ท่านพยากรณ์ปรากฏเป็นความจริงทุกอย่าง กล่าวคือวันรุ่งขึ้น นายผินได้รับจดหมายจากเมืองจันทร์ ที่บิดาของสาวแมวตามล่าค้นหาตำบลที่อยู่ของบริษัทซึ่งนายผินสังกัดอยู่ จนสามารถส่งข่าวถึงเขาได้สำเร็จ เมื่อข่าวที่นายผิน บอกผู้ข้าพเจ้าให้รู้โดยย่อมีอยู่ว่า เมียของเขากลับไปช่วยพ่อแม่เก็บผลไม้ที่สวนเมืองจันทร์ นำผลผลิตจากสวนไปขายที่ตลาด ได้เงินสดติดตัวมากพอดู เผอิญมีคนร้ายคณะหนึ่งรู้แก้ว มันบึ่งปิกอัพไปดักรอเธอตอนขี่มอเตอร์ไซค์จะเลี้ยวเข้าสวน แมวต่อสู้ป้องกันเงินสดที่เตรียมจะนำมาให้ผัวสุดชีวิต ไอ้ผู้ร้ายจึงบันดาลโทสะ ใช้ของมีคมกระซวกตายคาที่ ก่อนจะหอบถุงใส่เงินหลบหนีไปได้อย่างลอยนวล ข่าวร้ายนี้ สร้างความสลดหดหู่ใจให้แก่พวกข้าพเจ้าอย่างหนัก สำหรับในผินเมื่อรู้ความจริงว่า เมียคนสวยที่กลับมาอยู่ด้วย ความจริงเป็นวิญญาณหรือผี เขาเสียใจมากร้องไห้น้ำตาแทบเป็นสายเลือด แล้วอพยพตัวเองไปจากบ้านเช่าก่อนใครเพื่อน ก่อนจากกันเขาบอกกับข้าพเจ้าสั้นๆ
ที่นี่มันเหมือนเรือนหอของข้า มันสะเทือนใจขนาดไหนที่เรือนหอมีแต่เจ้าบ่าวแต่ไร้เจ้าสาว ข้าไปละ
เหตุการณ์ทั้งหมดนี้ผ่านมา 20 ปีเศษ ปัจจุบันสัปเหร่อเท่งผู้อาวุโสถึงแก่กรรมไปนานแล้ว ในหมึกกับในผินหายเข้ากลีบเมฆไม่มีข่าวคราวใดๆมาเข้าหูข้าพเจ้าอีกเลย เซนโปโร น้ำมันสกัดเย็นจากธรรมชาติ ที่มีประโยชน์ต่อร่างกาย เช่น น้ำมันมะพร้าว น้ำมันรำข้าว น้ำมันกระเทียม น้ำมันงาขี้ม่อน และอื่นๆอีกมากมายหลากหลายชนิด รวมไว้เป็นหนึ่งเดียวในหนึ่งแคปซูล สามารถตอบโจทย์ทางด้านสุขภาพให้กับทุกเพศทุกวัยได้ในทุกมิติ เซนโปโร ให้คุณค่าให้ชีวิต